ข้อนี้นะคะเราก็จะมาจำแนกดินด้วยระบบ AASHTO นะคะ โดยที่จะมีตารางสองตารางเนาะแบ่งกัน ตารางฝั่งซ้ายจะเป็นการทดลอง ฝั่งขวาก็จะเป็นตารางของ AASHTO นะคะ โดยที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ผ่าน อันนี้ก็จะเป็น Sieve Analysis แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการทดลอง Atterberg Limit โดยที่มันจะมีเงื่อนไขนะคะ โดยที่ AASHTO เนี่ยจะพิจารณาจากบนลงล่าง ไม่ตรงก็คือตัดทิ้ง โดยที่ตารางฝั่งนี้นะคะ จะมี F สองร้อย นะคะ น้อยกว่าเท่ากับ สามสิบห้า แล้วก็ฝั่งขวาจะมี F สองร้อย มากกว่าเท่ากับ
สามสิบหก
เราก็มาดูของเรานะคะว่า F สองร้อย นะคะ เท่ากับ เจ็ดสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเราสามารถตัดทิ้งได้นะคะ F สองร้อย อันไหนที่น้อยกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ก็คือตัดทิ้งได้เลย ก็คือตัดทิ้ง ตัดทิ้งอันนี้หมดเลยนะคะ ก็จะเหลือแค่ เอ สี่ เอ ห้า เอ หก แล้วก็ เอ เจ็ด นะคะ ต่อมาแล้วก็ไล่ดูอีก เอฟ สิบ ไม่ได้พิจารณา เอฟ สี่สิบ ก็ไม่ได้พิจารณา เอฟ สองร้อย ก็คือผ่านทุกกรณี ต่อไปเป็น liquid limit liquid limit อันนี้มีค่าเท่ากับ หกสิบสาม นะคะ หกสิบสาม เอ สี่ โดนตัดทิ้งนะคะ เพราะว่าไม่ถึง เอ หก ก็โดนตัดทิ้ง ต่อมาเหลือ เอ ห้า แล้วก็ เอ เจ็ดห้า กับ เอ เจ็ดหก นะคะ เราจะพิจารณาทั้งสองค่านะคะ จะมีค่า แอล แอล นะคะ liquid limit เนี่ย ผ่านเลย ต่อมาเราจะมาพิจารณาค่าของ พี ไอ พี ไอ นะคะ เท่ากับ ยี่สิบห้า เนาะ พี ไอ เท่ากับ ยี่สิบห้า แสดงว่า เอ ห้า เนี่ยไม่ผ่าน คราวนี้ก็เหลือ เอ เจ็ดห้า กับ เอ เจ็ดหก แล้ว เราจะมาแยกดูว่าจะเป็นประเภทไหน อ่ะ โดยเขาจะให้เงื่อนไขข้างล่างอีกว่าถ้าเป็น เอ เจ็ดห้า เนี่ย พี ไอ จะน้อยกว่าเท่ากับ แอล แอล ลบสามสิบ แต่ว่าถ้าเป็น เอ เจ็ดหก นะคะ พี ไอ จะมากกว่า แอล แอล ลบสามสิบ พี ไอ นะคะ จะเท่ากับ ยี่สิบห้า คราวนี้เราเอา แอล แอล ลบสามสิบ ดู แอล แอล ลบสามสิบ จะเท่ากับ หกสิบสาม นะคะ ลบกับ สามสิบ ซึ่งมีค่าเท่ากับ สามสิบสาม ซึ่ง ยี่สิบห้า นะคะ มันน้อยกว่า สามสิบสาม เนาะ ก็แสดงว่าเข้าเงื่อนไข เอ เจ็ดห้า เอ เจ็ดหก ก็ต้องโดนตัดทิ้งไป ดินของเรานะคะ จะเป็น เอ เจ็ดห้า นี่คือคำตอบค่ะ